ขั้นตอนปรับตั้งกระสวยสำหรับเครื่องอัดฟาง HB หนึ่งสามหก เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งาน โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการบำรุงรักษา การใช้งานคำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวัง ความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหาย หรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง ข้อสำคัญ ขั้นตอนในการปรับตั้งกระสวยสำหรับเครื่องอัดฟาง HB หนึ่งสามหก จะทำการปรับตั้งเมื่อกระสวยมีการทำงานที่ผิดจังหวะ หรือเกิดความเสียหายแตกหัก การปรับตั้งกระสวยจะต้องมีผู้ปฏิบัติงานอย่างน้อยสองคน จุดปรับตั้งมีทั้งหมดสองตำแหน่ง คือตำแหน่ง A และตำแหน่ง B ขั้นตอนการปรับตั้งระยะตำแหน่ง A ทำการวัดระยะตำแหน่ง A ให้ได้ตามค่ามาตรฐานที่กำหนด หากไม่ได้ตามค่ามาตรฐานที่กำหนด ให้ทำการปรับตั้งดังนี้ ทำการคลายน็อตล็อก ถอดสลักล็อกข้อต่อปรับตั้ง หมุนข้อต่อปรับตั้งให้ได้ตามระยะที่กำหนด ใส่สลักข้อต่อปรับตั้งกลับเข้าที่เดิม ขั้นตอนการปรับตั้งระยะตำแหน่ง B ยกขาคลัตช์ขึ้นให้สุด ทำการหมุนล้อช่วยแรงให้กระสวยแทงขึ้นมาด้านบนจนสุด ทำการวัดระยะตำแหน่ง B โดยการใช้เหล็กส่งขนาด ห้า มิลลิเมตร ให้ได้ตามค่ามาตรฐานที่กำหนด หากไม่ได้ตามค่ามาตรฐานที่กำหนด ให้ทำการปรับตั้งดังนี้ คลายน็อตล็อกและน็อตปรับตั้งให้หลวม ขันโบลต์ปรับตั้งเพื่อทำการปรับตั้งระยะตำแหน่ง B ขันโบลต์ตัวบน กระสวยจะเฉียงลง ขันโบลต์ตัวล่าง กระสวยจะเฉียงขึ้น จากนั้นทำการขันโบลต์ปรับตั้งและโบลต์ล็อกตำแหน่งให้แน่น ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษาหากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัยสามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าหรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด